มาตามคำเรียกร้องของแฟนๆขอบสนามหลังจาก EP ก่อนหน้านี้เราได้ทำเรื่อง 5 ทีมยักษ์ใหญ่สุ่มเสี่ยงต่อการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้น EP นี้ครับเราจะมาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นของยูโรปาลีกรอบ league phase กันบ้างเพราะว่ามีทีมชั้นนำในหลายสโมสรตกอยู่สถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักหลังผ่านไป 4 นัดแรกบางทีมตกไปอยู่โซนตกรอบบางทีมร่วงมาอยู่อันดับ 20 กว่าๆถ้ายังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาหรือผลงานยังไม่กระเตื้องก็มีโอกาสแพ็คกระเป๋ากลับบ้านเอาเป็นว่าเราจะไปดู 5 ทีมยักษ์ใหญ่ของลีกชั้นนำจะมีสโมสรไหนบ้างที่สุ่มเสี่ยงต่อการไม่ได้ไปต่อไปดูกันครับ Hilux Revo Prerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SUPERFlex Suspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ ทีมแรกเรอัลโซซิดัด โซเซดัดเพิ่งจะล้มยักษ์ปราบความร้อนแรงของบาร์เซโลนามาได้ 1-0 ในเกมลาลิกาสเปนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ทว่าผลงานของพวกเขายังเอาแน่เอานอนไม่ได้ 3 วันดี 4 วันไข้โดยเฉพาะการแข่งขันยูโรปาลีกรอบ league phase แข่งไป 4 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 2 มีเพียง 4 คะแนนส่งผลให้โซเซดัดร่วงมาอยู่อันดับ 25 ของตารางเป็นพื้นที่โซนตกรอบซึ่ง 4 นัดสุดท้ายของลาเรอัลนะครับต้องบอกเลยว่าโคตรฮาฤโหดมีทั้งเจออาแจกดินาโมเคียฟและก็ต้องออกไปเยือนลาซิโอก่อนจะปิดท้ายรอบ league phase ด้วยการเปิดบ้านพบกับ PAOK โดยสถานการณ์ตอนนี้ครับการเก็บชัยเพียง 1 นัดอาจไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบอย่างน้อยต้องชนะ 2 จาก 4 นัดให้ได้ก่อนเพื่อจะดีดตัวเองขึ้นมาอยู่ในโซนเพลย์ออฟอยู่ใน 24 อันดับแรกซึ่งถ้าทำไม่ได้ก็มีโอกาสที่เรอัลโซซิดัดครับจะกระเด็นตกรอบตั้งแต่ไก่โฮทั้งที่ 4 ปีหลังสุดในเวทียุโรปไม่เคยตกรอบแรกแม้แต่ปีเดียว ทีมที่ 2 FC ปอร์โตไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า FC ปอร์โตยักษ์ใหญ่แห่งลีกโปรตุเกสจะมาอยู่ในข่ายมีโอกาสตกรอบ league stage ของยูโรปาลีกเพราะนี่เป็นสโมสรขาประจำของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำถ้าไม่มีอะไรผิดคาดปกติแล้วนะครับปอร์โตต้องถึงรอบน็อกเอาท์อยู่บ่อยๆแต่ทว่าซีซั่นนี้ทุกอย่างมันกลับผิดคาดในลีกปอร์โตยังเป็นอันดับ 2 ของตารางต่อให้พึ่งพ่ายเบนฟิก้าคู่ปรับตลอดกาลมาแบบขาดลอย1-4 แต่อันดับยูโรปาลีกช่างแตกต่างครับเพราะว่าตอนนี้ปอร์โตร่วงมาอยู่อันดับ 22 ของตารางมี 4 คะแนนจาก 4 นัดเท่ากับโซนตกรอบพอดีพอดีแค่ลูกได้เสียดีกว่านิดหน่อยเท่านั้นอย่างในเกมที่เจอกับแมนยูครับอุตส่าห์แซงนำมา3-2 เหลือผู้เล่นมากกว่าแต่ก็ยังโดนแฮร์รี่แม็กควายโขกตีเสมอไป3-3 ท้ายเกมไปอีกเรายังเชื่อว่าศักยภาพของปอร์โต้ไม่ได้เป็น2รองใครในศึกยูโรปาลีกซีซั่นนี้แต่ทว่า4นัดสุดท้ายพวกเขาจะพลาดอีกไม่ได้แล้วโดยคู่แข่งเองครับก็ไม่ใช่หมูที่ไหนมาให้เขียวง่ายๆมีทั้งเจออันเดอร์เลชมิดทิลแลนด์โอลิมเปียกอสและมาคาบี้เทลอาวีฟดังนั้นครับปอร์โต้ต้องท่องไว้ในใจว่าขอสัก6แต้มจาก4นัดนี้แล้วชีวีจะรู้สึกปลอดภัยแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ท่องนะโมตัสสะได้เลย ทีมที่ 3 เฟเนบาเช่ภายใต้การคุมทัพของโชเซ่ โมรินโญ่กุนซือเจ้าคอนเทนต์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ตกอยู่ภายใต้สถานการณ์สุ่มเสี่ยงต่อการตกรอบเพราะว่า 4 นัดที่ผ่านมาชนะเพียง 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัดและในเกมที่เจอกับแมนยู 1-1 นั้นกุนซือ The Special One กระโดดผู้ตัดสินไล่ออกให้ขึ้นไปชมเกมที่อัฒจันทร์หลังไปโวยวายบริเวณข้างสนามชั่วโมงนี้มูรินโญ่แกเหมือนสร้างโจทย์ไปทั่วครับล่าสุดนอกจากด่ากรรมการแล้วยังไปวิจารณ์วงการฟุตบอลตุรกี ว่ามีสภาพเลวร้ายหลายด้านทำให้ไม่มีแฟนบอลมาจากต่างประเทศบินเข้ามาชมเกมที่ลีกแดนไก่งวงจนถึงขั้นที่เฟร์นันโดมุสเลล่าตำนานในทวันทีมชาติอุรุกวัยได้ออกมาไล่น้ำมูให้ออกนอกประเทศตุรกีไปซะถ้าไม่ชอบวิถีชีวิตการทำงานของที่นี่ซึ่งบางทีครับมูรินโญ่ก็ต้องโฟกัสสิ่งนอกสนามให้น้อยลงมีสมาธิในสนามให้มากขึ้นให้เหมือนกับ Hilux Revo Prerunner รถที่ทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายไร้ความกดดันช่วงล่างนิ่งนั่งสบายทุกสถานการณ์เพื่อพาเฟเนบาเช่พ้นออกจากโซนอันตราย4นัดสุดท้ายในศึกรอบ league phase ของเฟเนบาเช่นับว่าเป็นโปรแกรมที่โหดครับมีทั้งเจอสลาเวียปรากแอตเลติกบิลเบาโอลิมปิกลียงและมิดทิแลนด์ดังนั้นครับต้องดูความเก่าของมูรินโญ่รวมไปถึงนักเตะมากประสบการณ์อย่างเอดินเชโกอันลองเซ็ง Messi แมงเฟร็ดโซฟิยานอมราบัตดูซานทดิตและซาร่าโซยุนคู่ว่าจะเอาตัวรอดไปได้หรือไม่ ทีมที่ 4 โรม่า ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาโรม่าคงจะปวดตับอยู่ไม่น้อยครับเพราะไม่เหลือฟอร์มเค้าโครงจากซีซั่นที่ผ่านมาอยู่เลยไม่ว่าจะรายการไหนก็ชนะคู่แข่งได้ยากเย็นเหลือเกินครับการแข่งขันเซเรียอาที่ผ่านมานั้นหมาป่าแห่งกรุงโรมร่วงมาอยู่อันดับ 12 ของตารางแข่ง 12 นัดชนะได้ 3 เกมที่เหลือเสมอ 4 แพ้ถึง 5 มี 13 คะแนนเท่านั้นโดย 5 นัดหลังสุดครับโรม่าแพ้ไปถึง 4 ชนะได้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นในขณะที่ผลงานเกมยุโรปอย่างยูโรปาลีกไม่ต้องพูดถึงเลยครับแทบไม่ได้ต่างจากเกมลีก 4 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดมี 5 คะแนนอยู่อันดับ 20 ของตารางนัดเดียวที่เอาชนะได้คือชนะดินาโมเคียฟ 1-0 ทีมบ๊วยที่แพ้รวดทั้ง 4 นัดก็ไม่แปลกใจเลยครับที่บอร์ดบริหารได้สั่งปลดอีวานยูริซิตพ้นจากตำแหน่งกุนซือเรียบร้อยว่ากันว่าตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานคุมทีมมีอยู่ 2 ทีมครับนั่นคือโรเบโตมันชินีและเอริกเทนฮากซึ่งถ้าใครคนใดคนหนึ่งมาจริงพวกเขาจะมีนักเตะชื่อดังให้พร้อมใช้งานเพียบไปหมดไม่ว่าจะเป็นเปาโลดิบาล่าสเตฟานเอลชาราวีอาเฟดอฟบิกไบรอันคริสเตนเดหรือมัสคุมเมลแต่ไม่รู้ว่าถ้าเข้ามารับงานแล้วผลงานจะดีขึ้นทันตาหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกเลยครับว่าโรม่าฟอร์มมันแย่เกินห้ามใจมีความสุ่มเสี่ยงที่ไม่ได้ไปต่อในศึกยูโรปาลีกมากจริงๆ4นัดสุดท้ายในรอบ league phase นะครับมีไปเยือนทั้งสเปอร์อักมาเราไปถึงเล่นในบ้านเจอกับบราก้าและแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งทั้ง4ทีมครับนับเป็นทีมขาประจำเวทียุโรปเรียกว่านี่เป็นงานหนักสำหรับโรม่าอย่างแท้จริงและก็เป็นบทพิสูจน์เลยว่าโค้ชคนใหม่นั้นของจริงหรือเปล่า ทีมสุดท้ายแมนยู รู้ว่าหลายคนกำลังเฝ้ารอว่าจะมีชื่อทีมแมนยูอยู่ในลิสต์ประเด็นนี้หรือเปล่าดังนั้นครับเราก็เลยหยิบยกปีศาจแดงมาพูดถึงให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยซึ่งว่ากันตามตรงครับสถานะตอนนี้ของปีศาจแดงพอจะหายใจคอยคอโล่งอยู่เหมือนกันเพราะหลังจากเอาชนะ PAOK ไป 2-0 ครับทำให้พวกเขาดีดตัวเองขึ้นมาจากอันดับ 21 มาอยู่อันดับ 15 แข่ง 4 นัดมีอยู่ 6 คะแนนถ้าตอนนี้เอริกเทนฮากยังกุมบังเหียนปีศาจแดงอยู่ผมเชื่อว่าโอกาสตกรอบมีมากกว่า 50% เพราะว่าก่อนหน้านี้เสมอมา 3 นัดรวดไม่ชนะใครแถมส่งบอลยังขัดหูขัดตาแต่พอเปลี่ยนมือมาเป็นพี่รุษก็สามารถเก็บ 3 แต้มแรกในยูโรปาลีกซีซั่นนี้ได้สำเร็จหลังจากนี้จะเป็นหน้าที่ของรูเบนอโมริมเข้ามาสารงานต่อซึ่งผลงานกำลังถึงพริกถึงขิงเนื่องจากคุมสปอร์ติ้งลิสบอนและเอาชนะเรือใบสีฟ้ามาได้ดังนั้นเรื่องความมั่นใจมาเต็มแน่นอนอีกทั้งโปรแกรม4นัดสุดท้ายในศึกรอบ league phase นั้นไม่ใช่งานยากเปิดบ้านเจอกับโบโดกริมบุกไปเยือนวิกตอเรียเพลเซนกลับมาเปิดถิ่นพบกับกลาสโกเรนเจอร์และก็ปิดท้ายด้วยการเยือนสเตอัวบูคาเรสต์ดังนั้นถ้าแมนยูเก็บชัยได้2นัดเป็นอย่างน้อยก็แทบการันตีไปต่อรอบเพลย์ออฟเป็นอย่างน้อยเลยครับหรือถ้าชนะรวดก็มีสิทธิ์จบอันดับ1 1-8 ไปยืนรอหล่อๆในรอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่ทางนี้ทางนั้นต้องใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทเพราะว่ามีแค่ 6 แต้มห่างโซนตกชั้นแค่ 2 แต้มเท่านั้นมันยังไม่ปลอดภัยเลยสักหน่อยนะครับ Hilux Revo Prerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SUPERFlex Suspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์